เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามกันต่อครับ
ข้าพเจ้า
ใคร
เป็นนายทัพแห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ได้รับคำสั่งจากองค์พระพันวษา ให้มาตัดหัวไอ้อีที่ทำให้พระองค์ท่านต้องระคายเคืองน้ำมันไทย
อะไรของมึง
เราเจรจาศึกก่อนนะฮะ
เจรจาอะไรพูดเอาก็ได้
ถ้าเป็นใครกันน่ะ
เฮ้ย ไอ้เบ้
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันมันพูดงี้วะ
กูคนพม่าไอ้เบ้
อ๋อหงสาร
โอ้โห พม่าพม่าหรือมอญ
หมอน
อ๋อมอญ
เออ
คนมอญน่ะ
ไอ้เบ้ที่มึงมากันแค่เนี้ยมึงคิดจะสู้กูได้แล้วไอ้เบ้ไอ้หน้าสตรี
มันว่าไงนะ
มันบอกว่ามากันแค่นี้จะสู้มันได้เหรอ เดี๋ยวพากูไปเลี้ยงขนมจีน
มึงจะพากูไปเลี้ยงขนมจีนเหรอ
ทำไมไอ้เบ้
เอาไง
เออเรียกไอ้
อยากมีเรื่องกับกูเหรอ
ไอ้เบส
เฮ้ย ไอ้น้อง
เนี่ย
มึงคิดผิดแล้ว ของกูเนี่ยจะมากจะน้อย กูก็ชนะมึงได้เว้ย มีดคนละเล่ม ปืนคนละกระบอก ยิงคนละที แทงคนละที ใครตายเขี่ยลงหลุมเอาเปล่า
ไอ้เบ้กูจะบอกอะไรเพื่อให้
เกลียดไอ้เชี่ยนี่เรียกชื่อกูจัง
อ้าว
อาย
มีดนะมันไม่รุนแรงพอไอ้เบ้
มีดไม่รู้แรงพอ
มือกับกู
เอาไง
เอาหีเพียงหน้ากันไหมรุนแรงพอไหม
อะไรนะ
หืม
มันจะให้เอาอะไรเฟี้ยงหน้านะ
โอ้เดี๋ยวมันมันมันจะพามึงไปทำหน้าที่ยันฮี
มึงนี่แปลไปไหนเท่าไหน
อ้าว
มันจะเอาอะไรเฟี้ยงหน้ากูก็ไม่รู้เนี่ย เอาอะไร
หินหินเฟียง
เออ
อ๋อหิน
หินเฟียง
เออ
จะเอาหินเฟี้ยงหน้า
ใช่ไอ้เบ้
เอาดิ ใครก็ได้มาก่อนเลยมึงลองเฟี้ยงมาดิกูจะกัดให้หินแตกเลยทีเดียว
ได้
เฮ้ยมึงพูดภาษาเดียวกับมัน
กูจะกัดให้หินแตกเลยมาดิ
อ่า
ได้ไอ้เบ้เอาอย่างนี้ กูจะเปิดโอกาสให้มือก่อน
เปิดโอกาสให้กูให้กูทำอะไร
เออ ให้มือเอาหีเพียงหน้ากูก่อน
ให้กูเอาหินเฟี้ยงหน้ามึงก่อน
ใช่ ถ้าหากกูไม่ตาย กูจะหีเพียงหน้ามึงกลับ
เอาไง
รับรอง มึงได้ตายคาหีแน่ไอ้เบ้
นาย
อ่ะ
เราอยากตายคาหินน่ะ
อืม
มึงเอาแน่ใช่ไหม
มึงพูดสำสำเนียงเดียวกับมาเลยเชื่อ
เอาแน่
แม่
กู
จะเอาหินเฟ้หน้ากู
มันจะอายเส้นหน้ามึง
แม่ใจกูตายคาหินเว้ย
อย่าไปย้อน
เอาเด้มือหาเลย
ให้กูหาหิน
มือหาหินเลยหาอุปกรณ์เลย
มาเลยเบ้
แล้วจะมัวเสียเวลาหาหินทำไม
เอาเลย เข้ามา
เราก็ป่าประกาศไปเลย
ปาวกามึงจัดการเลย
ทุกคนใครเอาหินมามั่ง แม่แม่ปานาดายืนทำไม
โอ้โห ไม่เอาอะปปนัดดาไม่ไหวแล้วหินเก่ามากเลย
เออ
อะไรเก้า
หินแกเก่ามากเลย
เออ
แกแก่แล้วไง
อ๋อ
โอ้โห แสดงตัวตลอดปนัดดา เอาอย่างงี้ พักเรื่องหินเอาไว้ก่อน
ทำไม
มึงเอาแม่ทัพมึงมาเกียร์กูดีกว่า
ได้
ไอ้นายเอาแม่ทัพมึงมา
นะแม่
แม่ทักกูมาแล้ว
เอาแม่ท้าเหรอ
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ
มาไม่ได้
เดี๋ยวเจอกับแม่ทัพเรา
สงสัยยังมาไม่ได้
ไหนแม่ทัพ
นี่ไง
เราจะหมื่นไวยวรนาถแม่ทัพจากกรุงศรีอยุธยา
เจะเหมือนไว้ โอ้โห